จากเหตุการณ์ความไม่สงบที่จังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมา ฝั่งตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ ผู้ประกอบการส่งออกและนำเข้าสินค้า ได้หันมาใช้ช่องทางด่านเจดีย์3องค์ เพื่อการส่งออกสินค้าและนำเข้าสินค้ามากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา จนบริเวณลานถ่ายสินค้านั้นแน่นไปด้วยรถบรรทุก จะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานนี้ครับ
กรณีนะครับการสู้รบระหว่างทหารเมียนมานะครับกับฝ่ายต่อต้านที่มีทหารสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNU และกองกำลังปกป้องประชาชน PDF นะครับเข้ายึดกองบังคับการยุทธวิธีของทหารเมียนมานะครับที่จังหวัดเมียวดี ตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากของประเทศไทยของเรานะครับ บรรยากาศจากด่านพระเจดีย์3องค์นะครับหมู่ที่ 9 อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ผู้ประกอบการส่งออกและนำเข้าสินค้าได้หันมาใช้ช่องทางด่านพระเจดีย์3องค์เนี่ยแหละเพื่อการส่งออกสินค้าและนำเข้าสินค้านะครับเป็นจำนวนมากยิ่งขึ้นนะครับจนบริเวณลานกว้างนะครับขนถ่ายสินค้าด้านหลังนะครับที่รถบรรทุกใหญ่กว่า 30 คัน ที่มารอการขนถ่ายสินค้าในขณะนี้ครับ เนื่องจากเหตุการณ์ความไม่สงบที่จังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมา ฝั่งตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ผู้ประกอบการนำเข้าและส่งออกสินค้า หันมาใช้ช่องทางด่านพระเจดีย์3องค์แทน เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่กลับมาคึกคักอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นด้านโรงแรม ร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึก ซึ่งชาวบ้านคนไทยที่อยู่บริเวณด่านพระเจดีย์3องค์ฝั่งประเทศไทย และอำเภอพญาตองซูประเทศเมียนมา ยังดำเนินชีวิตอย่างปกติ ซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้ากัน ยังไม่มีความกังวลจากเหตุการณ์ความไม่สงบหรือการสู้รบ
ไม่เคยพะวงเลยนะ เรื่องเขาสู้รบกันอ่ะเพราะมันแยกส่วนไม่เกี่ยวกัน เส้นเนี้ยเขาปล่อยไว้เหมือนให้คนพม่าได้มีโอกาสหายใจอยู่บ้าง ถ้า ก็คือว่ามันก็มีผลกระทบอะเพราะว่าที่จอดรถก็ไม่มีและความแออัดมันก็เยอะขึ้น พวกขยะพวกฝุ่นละอองอะไรมันก็เยอะขึ้น อันดับแรกเลยใช่ปะ อันดับแรกเลย ให้เขาทำลานถ่ายคนสินค้า คนถ่ายสินค้า ให้มันแยกส่วนจากการท่องเที่ยว เพราะถ้ามันอยู่ด้วยกันมันก็คือ มีอันนึงละที่จะไปไม่รอดอ่ะ ถ้าเขาทำอันดับแรกได้อันดับต่อๆไปมันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
จะเห็นได้ว่าผู้ประกอบการในด่านพระเจดีย์3องค์ไม่ได้กังวลกับสถานการณ์ความไม่สงบในประเทศเมียนมาแต่กังวลในเรื่องของการอำนวยความสะดวกของนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวในช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้ ด้านด่านศุลกากรอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เปิดเผยว่า จากเหตุการณ์ความไม่สงบในประเทศเมียนมา ส่งผลให้ผู้ประกอบการนำเข้าและส่งออกสินค้าไปยังประเทศเมียนมา หันมาใช้ช่องทางด่านพระเจดีย์สามองค์ แทนในการส่งออกและนำเข้าสินค้าทำให้ช่วงนี้มีรถขนสินค้าเดินทางเข้ามาในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีมากยิ่งขึ้น
ตอนนี้ ด้วยปัจจัยที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็อาจจะเกิดจากเรื่อง ความ ปัญหาครับปัญหาภายในประเทศของ พม่านะครับสำหรับบรรยากาศนะครับช่วงนี้ ปริมาณรถนะครับรถบรรทุกรถขนสินค้าเนี่ยที่ด่านสังขะเนี่ยก็อาจจะมีปริมาณเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าทางด่านศุลกากรเองก็จะร่วมมือกับหน่วยความมั่นคงนะครับโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ ประชาชนสามารถที่จะมาท่องเที่ยวที่ด่านพรมแดนเจดีย์สามองค์แล้วก็ ที่สังขบุรีได้นะครับเพราะว่าเราก็จะมีมาตรการเรื่องการควบคุมจำนวนรถนะครับเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับ นักท่องเที่ยวนะครับที่จะมาเยือนมาเที่ยวนะครับ
อำเภอสังขละบุรีเตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 12-17 เมษายนนี้ เพื่อร่วมผลักดันวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนาน อย่างเช่นสงกรานต์มอญในพื้นที่ สังขละบุรี ยินดีรับนักท่องเที่ยวมาสัมผัสความ unseen นี้ได้ ที่อำเภอสังขละบุรีครับ